และนี่ก็คือสถานที่นัดพบของเรานะคะ
ว้า
กิมจู
ว
The Royal Korean Cuisine นั่นเองค่ะ
เย้ 안녕하세요 และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
และวันนี้นะคะสองสาว KJJ วันนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะกับภารกิจสำคัญ
นั่นคือว่าเป็น fan club ของ 2PM นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำชื่อกันก่อนเลยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ
ค่ะ ชื่อออฟค่ะ
ค่ะน้ำทิพย์ค่ะ
นี่ก็คือโฉมหน้าของ fan club ของ 2PM ที่วันนี้มาเป็นตัวแทนทั้ง 4 ท่านนั่นเองค่ะ
빠지도록 몸을 흔들어 봐봐 아무 생각 안 나도록 오늘 모두 함께 밤새 내 말에 동의하는 사람 만세 오늘 끝까지 계속 달려가세.
ค่ะแล้วอยากทราบถึงความประทับใจดีกว่าความประทับใจใน 2PM
ก็ก่อนอื่นเนี่ยพวกเรารู้จัก 2PM มาจากnichkhun นะคะ ซึ่งก็เราก็รู้กันว่าเขาเป็นคนไทย ซึ่งมีผลงานในไทยมาเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็ได้ทำได้โปรโมทที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่มติดตามวง 2PM ต่อจากนั้นมาค่ะ แล้วก็ สิ่งที่เราประทับใจพวกเขาคือเขามีความสามารถดีมีความพยายามดีแล้วเวลาการแสดงบนเวทีเขาค่อนข้างแบบดึงดูดสายตาคนให้มองอะค่ะ
여러분들에 있어서 저희가 더욱더 힘이 나는 것 같습니다. 저희는 여러분 때문에 살 수 있습니다.
감사합니다. 이젠 아프지 마. 이젠 울지도 마.
ค่ะแล้วเราก็มาถามเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่า หลาย ๆ คนชอบหลาย ๆ เพลงแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยแต่ก่อนก็จะชอบ 10 out of 10 แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็น Put Your Hands Up แล้วแต่ละคนเนี่ยชอบเพลงอะไรกันบ้าง
ค่ะก็เพลงที่ชอบนะคะก็จะเป็นเพลงThank you ค่ะ เป็นเพลงที่2PM เนี่ยแต่งให้ fan club เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะที่สนับสนุนมาตลอด
어떻게 말할지 몰랐어. 어떤 말로도 모자랐어. Oh. 아무 말도 할 수 없었어. 너무나 고마워서 어떡할 줄 몰랐어. 왜 내가 좋은 건지 이 많은 사람 중.